รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ.5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัย เทศบาลนครสวรรค์ เกาะกลางอุทยานสวรรค์ จัดแข่งขันกีฬาสีสานสัมพันธ์ครั้งที่ 1 เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของเพื่อนวัยเดียวกัน และเป็นกิจกรรมต่อยอดจากโครงการสร้างเสริมสุขภาวะความสุข 5 มิติในผู้สูงอายุ
กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและชื่นชมยินดีที่ภาคีเครือข่ายทุกองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนช่วยเหลือแบ่งปันปรารถนาให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจมีพลังในการดำเนินชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข
โดยดร.พีรพงษ์ นพนาคีพงศ์ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยเทศบาลนครสวรรค์ตั้งเป้าจัดงานเพื่อผู้สูงวัยเป็นประจำทุกปีนอกจากสร้างความสามัคคีแล้วยังช่วยสร้างสุขภาพที่ดีแก่ผู้สูงวัยในโรงเรียนซึ่งปัจจุบันมีจำนวน140คนอีกด้วย
เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะกระชับความสัมพันธ์ของเพื่อนวัยเดียวกัน